พี่น้อง ลาบปลาดุกครับผม ผมได้ปลาดุกมาตัวใหญ่ๆ เลย มาเด้อ ผมสิเฮ็ดลาบปลาดุกสู่กินมื้อนี้มา เฮาสิเอาเนื้อมันออกก่อนนะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็สิขูดเอาเนื้อมันก่อน ผมสิเอาแต่เนื้อมันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มันยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย มันยังร้อนอยู่เนาะ ยังร้อนอยู่ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาเนื้อปลาดุกออกมานะครับ เฮาก็เอามาสับต่อเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้ก็พอแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมุ่นโพดเนาะ ผมสิเอาใส่หม้อไว้ก่อนเด้อ ต่อมาเฮาสิมาเตรียมผักเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกเฮาก็สิมีข่า แล้วก็ผักใบหอมใบเป ผักหอมเปบ้านเฮา แล้วก็ผักหอมบั่วพี่น้อง ผักหอมบั่วใส่ประมาณนี้ก็พอแล้ว ผักหอมใบมน ก็สิมีหอมแดงกับพริกพี่น้อง อยู่นำกันเนาะ ผมสิซอยข่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สับให้ละเอียด ประมาณนี้ก็ได้แล้วครับ ต่อมาก็สิมาซอยผักหอมเป หอมแดงเด้อพี่น้องเด้อ ผักหอมใบมนเฮาเด็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาเด็ดเอาจังซี่เด้อ เฮาบ่ต้องซอยก็ได้ แล้วแต่ไผมัก ผมสิเด็ดใส่จังซี่โลดเนาะ ขั้นตอนเฮ็ดง่ายๆ ครับ ขั้นตอนบ่ต้องไปยุ่งยากเนาะ บ่ต้องเอาอันนั้นลงทีหลัง อันนี้ทีหลังเนาะพี่น้อง ซอยผักให้มันเรียบร้อยแล้วก็เอาลงพร้อมกันโลด ต่อมาก็สิแม่นบักพริกเด้อพี่น้องเด้อ ผมสิซอยบักพริกไว้เด้อ บักพริกผมก็สิใส่เข้าไปคือกัน เป็นเมนูเฮ็ดง่ายๆ เด้อพี่น้อง ปลาดุกนาบ้านเฮาก็คือสิเฮ็ดแซ่บคือกันเด้อ ผมว่าเฮ็ดแซ่บกว่าพู้นแหล้ว มันบ่ค่อยคาวปานใดเนาะ ปลาดุกนาบ้านเฮา เรียบร้อยครับ ผักประมาณนี้เด้อพี่น้อง บัดนี้ผมสิพาปรุงแล้วต่อไป ขั้นตอนต่อมาเฮาสิเอาผักลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ที่เฮาซอยไว้เด้อ ใส่เข้าไปเลยเนาะ เฮาสับปลาดุกไว้เรียบร้อยเนาะ เอาผักลงไปใส่เลย ผมใส่ผักหลายเด้มื้อนี้ กินผักเนาะพี่น้องเนาะ หยอดน้ำปลาร้านิดนึงนะพี่น้องเด้อ ให้มันมีรสชาติจักหน่อยนัวๆ น้ำปลาใส่เข้าไปเลยพี่น้อง พริกเด้อพี่น้องเด้อ พริกป่นเด้อ ต่อมาก็สิเป็นข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย อันนี้ผงนัวเด้อพี่น้องเนาะ ใส่เข้าไปเลย แล้วเฮาก็สิคนเด้อบัดพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน ลาบปลาดุกแซ่บๆ พี่น้อง มื้อนี้คนให้มันเข้ากันดีๆ เด้อครับ แล้วก็ชิมเบิ่ง ผู้ใดมักนัวหน่อยนัวหลายก็ปรุงเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผมให้แนวทางไว้ประมาณนี้แหละครับ ลาบแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าย่างแห้งๆ ก็ดีคือกันครับ เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ต่อไปเฮาก็ใส่จานแล้วบัดนี้เสิร์ฟบัดนี้ เสิร์ฟ เสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟเนาะพี่น้องเนาะ สิบอกว่าแซ่บแน่นอนครับ จูนพูนเลยพี่น้องเด้อ บักหลายเลยมื้อนี้ แล้วมื้อนี้ผมก็สิมีผักกระโดน ผักกระโดนเนาะพี่น้องเนาะ ใบบักม่วงหิมพานต์ ใบบักม่วงหิมพานต์เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ใบบักม่วงหิมพานต์ แล้วก็สิมีลูกโดด ลูกโดดนี่ใส่จักหน่อย ลูกโดด บักเขือ บักเขือพี่น้อง บักเขือ บักเขือม่วงหน่อย เขือเปราะเนาะ แล้วก็มีบักแตงน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พี่น้อง
ลาบปลาดุกแซ่บๆ จากเชฟกร